สวัสดีครับเรามาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นจะมาสาธยายถึงเพลงใหม่ของน้องลิซ่ากันบ้างหลังจากคลิปที่แล้วนั้นเราก็ได้ดูโชว์ดูอะไรต่างๆไปแล้วก็ไม่ได้เจาะลึกใช่ไหมล่ะ อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าเพลงต่างๆก็มีการเปลี่ยนโชว์เปลี่ยนท่าเต้นเบรกแดนซ์นู่นนี่นั่นใหม่ๆ แต่ว่าเพลงที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนอย่าง Moonlit Floor เนี่ยก็ทำการโชว์ในรอบนี้เป็นการแบบเปิดตรงกลางเลยทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าดีมากนี่คือมันเป็น taste ฝั่งอเมริกาเจาะตลาดได้อย่างแน่นอนเพลงนี้นะจ๊ะฟังกันไปยาวๆแน่นอนทุกคนวันที่ 3 ตุลาคมนี้นะก็มีการประกาศออกมาแล้วเนาะไม่รู้ว่าจะเป็น MV ด้วยไหมก็เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันจะมีความเป็น จะพูดว่าไงดีล่ะมีความแบบเอาเพลง Kiss Me เอามาอัปเกรดแล้วก็แต่งเนื้อร้องใหม่แต่ทำนองใกล้เคียงกันแต่ทำให้นึกถึงกันและกันได้เหมือนเป็นเพลงที่เป็นพี่น้องกันก็ว่าได้เลยนั่นเองนะจ๊ะโดยเนื้อเพลงเนี่ยแอดรู้สึกว่าจะไม่ได้เหมือนในรอบที่แล้วขนาดนั้นพอไปอ่านมาบนเว็บที่ชื่อว่า Genius ที่น้องลิซ่าของเราเพิ่งไปพูดถึงใน Woman มาใน YouTube ของเขาจำได้ปะซึ่งเนื้อเพลงก็ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแอดไปแปล Google Translate มาเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังซึ่งต้องบอกเลยอ่านไปจั๊กจี้หัวใจไปอย่างแรงมากๆจ้าไม่รู้ว่าเนื้อเพลงเนี่ยแต่งแบบจากไหนหรออะไรเงี้ยแต่เอาเป็นว่าแอดอาจจะคิดคนเดียวก็ได้ <laughs> ก็คือแบบว่าคืออ่านเนื้อเพลงไปก็กรี๊ดไปพร้อมจะกรี๊ดกับแอดแล้วแรงเลยจ้าแต่ก่อนจะไปตรงนั้นขอเอาคลิปวิดีโอของน้องลิซ่าเรามาพูดกันนิดนึงแล้วก็เอาให้ชมบรรยากาศเกี่ยวกับ fancam กันบ้างเพราะว่าจะเห็นเลยว่ามีการฝนตกระหว่างที่น้องลิซ่านั้นขึ้นคอนเสิร์ตในรอบนี้ด้วยนะต้องบอกว่าเพลง Moonlit Floor เนี่ยเป็นเพลงที่แบบเกี่ยวกับแสงจันทร์อะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่อันนี้ใต้สายฝนแล้วจ้ะหนึ่งเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงต้องบอกว่ากรี๊ดกันคอแตกมากๆที่นั่นคือตอนเราดูไลฟ์เนี่ยไม่ได้ยินแต่อันเนี้ยได้ยินแน่นอนจ้า เป็นยังไงจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทางคอนเสิร์ตเขาอัดเสียงคนเข้ามามากกว่านี้นะจะบอกเลยว่าน้องลิซ่าก็คงจะโดนเสียงคนเนี่ยแทบจะกลบไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจะเพราะว่ากรี๊ดด้วย inner ที่แรงมากตื่นเต้นที่เจอน้องลิซ่าตัวจริงแบบสวยเผ็ดแซ่บขนาดนี้นะจ๊ะไม่มีใครอีกแล้วนะทุกคนนะเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่าเพลง Moonlit Floor เนี่ยมีความหมายว่ายังไงกันบ้างโดยทางบนเว็บไซต์ Genius เขาเอามาปุ๊บแอดก็ก๊อปไปวางใน Google Translate เพราะฉะนั้นการอ่านต่อไปนี้เนี่ยอาจจะเป็นการอ่านที่แปลมาจาก Google Translate ทั้งหมดแต่ว่าเท่าที่แอดอ่านดูมันค่อนข้างจะเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องได้เลยจ้าและให้ทุกคนเนี่ยไปตีความกันเองนะแอดจะไม่มีการตีความแต่ฟังเสียงแอดความเขินความกรี๊ดของแอดว่าแอดจะไปสื่อไปที่ไหนก็แล้วกันนะจ๊ะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะตอนแรกๆก็มีคำว่าอู้ลันล่าก็ไม่มีความหมายอะไรเป็นการทำให้แบบว่าเปิดต้นเพลงมาสวยๆงามๆน่าฟังอะไรอย่างงี้เป็นการเชื้อเชิญคนให้เข้ามาฟังเพลงด้วยคอรัสของน้องลิซ่าใช่ไหมจากนั้นเลยจ้ะท่อนแรกฉันอยากได้ยินคุณพูดออกมาดังๆเพราะฉันชอบเวลาที่ชื่อของฉันหลุดออกจากปากคุณรักมันเหมือนดวงตาของคุณสัมผัสร่างกายของฉันโอ้ ก่อนที่คุณจะจูบฉัน พอมาท่อนต่อมาโอ้ท่อนคอรัส อุ๊ย เด็กฝรั่งเศสของฉันทำให้ฉันสะดุด ผิวของคุณจึงนุ่มนวลอยู่เสมอ จูบของคุณกระทบกันแค่ไหน คุณรู้ได้อย่างไรว่าจะไปที่ไหน อุ๊ย เด็กฝรั่งเศสของฉันทำให้ฉันสะดุดบนสำเนียงนั้นจากริมฝีปากของคุณ ลิ้นของคุณทำเคล็ดลับเหล่านั้นได้อย่างไร คุณรู้ได้อย่างไรว่าจะไปที่ไหนอ่ะ มันไม่ได้เพลงเบาๆนะทุกคนนะ มันก็แบบว่ามีพอเนื้อหาที่มันแบบเซ็กซี่วิววิวนิดนึงนะจ๊ะ ส่วนท่อนคอรัสนะจ๊ะ จูบฉันใต้แสงสนธยาแห่งปารีส จูบฉันบนพื้นแสงจันทร์ จูบฉันใต้แสงสนธยาแห่งปารีสอะอาดังนั้นจูบฉันอะไรอย่างนี้อ่ะพอมาท่อนต่อมาเป็นท่อนใหม่ น่ารักพอดีตัวโบยบินสู่ท้องฟ้า อย่าเพิ่งท้อนะที่รัก ตรวจสอบสถิติของฉันสิ ความจริงก็คือฉันไม่ได้พยายามจะเจอใครเลยที่รัก ฉันจะไปเอากระเป๋าของฉัน แต่เมื่อฉันเห็นคุณ ฉันก็จะแบบว่า ฉันชอบนะ ไม่ได้พยายามกัดนะที่รัก ฉันจะถอยกลับไป แต่เมื่อได้ยินเธอพูดว่าสวัสดีนะที่รัก ฉันเป็นเหมือนเดม ซึ่งตอนนี้แอดอาจจะแบบเดาๆได้ว่าอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยนี่มันบ้าไปแล้วคุณเรียกชื่อฉันจริงๆหรออะไรเงี้ย ส่วนท่อนหลังจากนี้นะจ๊ะก็จะเป็นอุ้ยเด็กฝรั่งเศสของฉันจูบสำเนียงตอนนั้นก็คือจะเป็นท่อนเดิมนะจ๊ะที่วนกันไปตามภาษาของการแต่งเพลงนะทุกคน แต่ต้องบอกว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยมีการพูดถึงหนุ่มฝรั่งเศสนะจ๊ะก็อาจจะเป็นแบบหลานน้องลิซ่าก็ได้ที่แบบน้องลิซ่าบอกเคยอยากเรียนภาษาฝรั่งเศสที่จะได้คุยกับหลานคนนี้นู่นนี่นั่นแต่แบบมันเนื้อหามันเกี่ยวกับการจงการจูบกันแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแอดก็ไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ <laughs> อยากจะกรีดบ้านแตกแล้วแก เพลงนี้คือแบบโรแมนติกมาก แต่มันก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในเพลงแล้วนิดนึงนะจ๊ะ ก็อย่าลืมว่าลูกสาวของเราอายุ 27 ย่าง 28 เข้าไปแล้วนะ การที่จะแบบแต่งเพลงอะไรแบบนี้ขึ้นมาบ้างเนี่ย มันก็กระชุ่มกระชวยหัวใจคนฟังไม่น้อยเลย โดยเฉพาะแอด <laughs> คือตอนนี้นั่งทำคลิปไปก็มือบิดไปบิดมานิดนึงอะทุกคนนะ บางคนอาจจะว่าว่ากระแดะก็ได้ ไม่เป็นไรจ้าตบๆได้เลยเต็มที่ หาบ้านให้เจอก่อน <laughs> ท้าบ่อยๆไม่ดีนะน่ากลัวทุกคนไม่เอานะ ให้แอดทำข่าวดีๆอยู่ที่บ้านนี่แหละ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาฝากก้มกลิ่มก้มกลิ่มเพลง Moonlit Floor ไว้ประมาณนี้นะจ๊ะ อาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านี้ก็ได้ อย่างที่แอดบอกไปนะจ๊ะ แอดเอา Google Translate มาแปลให้ฟัง แล้วก็ ตีความยังไงก็พิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ใต้คลิปนะจ๊ะ <laughs> ห่อปากแล้วหนึ่ง โอเค แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีเด้อ